สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าการลงทุนอุตสาหกรรมชั้นสูงครั้งสำคัญใน EEC นะครับ โดยทาง Great Wall Motor นะครับ เปิดโรงงานยานยนต์อัจฉริยะในพื้นที่ EEC รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 นายหวังลี่ผิง อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจและพาณิชย์ประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโรงงานอัจฉริยะ Smart Factory ที่จังหวัดระยองนะครับ ถือเป็นโรงงานผลิตแบบเต็มรูปแบบแห่งที่ 2 นอกประเทศจีนของ Great Wall Motor ซึ่งจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาที่สำคัญในภูมิภาคอาเซียนภายใต้ชื่อ Great Wall Motor Smart Factory for Smart EV World โดยมีนายเอลเลียตจางประธาน และก็นายเกรกลีนะครับรองประธานบริหารฝ่ายการผลิตในโรงงาน Great Wall Motor ภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทย และทีมผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมงานในครั้งนี้ และนอกจากนี้นะครับคณะผู้บริหารยังได้เข้าเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์ของ Great Wall Motor ซึ่งจะมีกำลังการผลิตแบบเต็มกำลังอยู่ที่ 80,000 คันต่อปี และพร้อมที่เป็นโรงงานผลิตด้วยมาตรฐานระดับโลกและเทคโนโลยีอัจฉริยะอันล้ำสมัยภายใต้แนวคิด ฉลาดปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการเปิดโรงงาน Great Wall Motor ในพื้นที่ EEC ในครั้งนี้ ถือเป็นการลงทุนครั้งสำคัญยกระดับองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ทักษะด้านยานยนต์สมัยใหม่ เพราะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าให้กับประเทศไทย รวมไปถึงเกิดการจ้างงานในตำแหน่งใหม่ในพื้นที่ EEC ที่จะเพิ่มอัตราการจ้างงานประมาณ 1,000 ตำแหน่งภายในปลายปี 2564 นี้ สำหรับ Great Wall Motor นะครับได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับ ถือเป็นบริษัทที่ให้บริการการขับเคลื่อน Global Mobility Technology Company โดยการเปิดโรงงาน Smart Factory ซึ่งนับเป็นโรงงานผลิตรถยนต์เต็มรูปแบบแห่งที่ 2 ของ Great Wall Motor นอกประเทศจีนนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในเขตพื้นที่โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ในจังหวัดระยอง ทางด้านนายเอเลียจางประธาน Great Wall Motor ภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทยได้เปิดเผยว่าโรงงานที่จังหวัดระยองถือเป็นฐานการผลิตรถยนต์ในต่างประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของ Great Wall Motor และเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ของ Great Wall Motor แห่งใหม่ในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมสำหรับการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยานยนต์ในตลาดอาเซียน ซึ่งภายในปีนี้นะครับ Great Wall Motor จะสร้างงานกว่า 1,000 ตำแหน่งในประเทศไทยและในอนาคตทรัพยากรบุคคลจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไป สำหรับการเปิดโรงงานของ Great Wall Motor แห่งนี้นะครับเป็นอีกก้าวสำคัญตามกลยุทธ์โลกาภิวัตน์ของ Great Wall Motor ในการขยายธุรกิจมาสู่ตลาดอาเซียนโดยเฉพาะตลาดรถยนต์พวงมาลัยขวาโดยทาง Great Wall Motor เชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทยที่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีองค์ความรู้ทักษะและฝีมือของพนักงานรวมไปถึงความร่วมมือกับพันธมิตรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้านะครับที่จะช่วยผลักดันให้โรงงานที่ระยองเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยโดยโรงงานแห่งนี้ถือเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานมีการนำเทคโนโลยีหลักจำนวนมากมาใช้เช่นอุปกรณ์และระบบข้อมูลอัจฉริยะมีการนำ Big Data มาใช้ในเชิงอุตสาหกรรมในกระบวนการจัดการและนอกจากนี้ยังได้นำเทคโนโลยีล่าสุดของ Great Wall Motor มาใช้ในการผลิตการขนส่งโลจิสติกและการปฏิบัติการเชิงดิจิทัลนะครับเพื่อให้เป็นโรงงานที่มีวิธีการผลิตกระบวนการและการจัดการและนอกจากนี้ยังมุ่งมั่นที่จะนำรูปแบบการดำเนินธุรกิจแบบใหม่และการออกแบบประสบการณ์ใหม่มาสู่ผู้บริโภคชาวไทยเพื่อยกระดับมาตรฐานประสบการณ์ของลูกค้านะครับพร้อมดำเนินการเปิด Great Wall Motor Store และ Partner Store อย่างต่อเนื่องโดยได้รับการสนับสนุนทางรัฐบาลหน่วยงานภาครัฐและคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนรวมไปถึงพันธมิตรทางธุรกิจอีกด้วย สำหรับโรงงานของ Great Wall Motor นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครอบคลุมพื้นที่ 412 ไร่นะครับซึ่งเป็นการซื้อโรงงานของ Chevrolet Thailand และนำมาปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีการประกอบรถเพื่อให้ตรงกับความต้องการของ Great Wall Motor หลังจากการเข้ามาเริ่มดำเนินการในระยะแรก 7 เดือน Great Wall Motor พัฒนาในระบบและปรับปรุงโรงงานให้เป็น Smart Factory มีกำลังการผลิตแบบเต็มกำลังอยู่ที่ 80,000 คันต่อปี เป็นฐานการผลิตหลักสำหรับรถยนต์พวงมาลัยขวา โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาคอาเซียนนะครับ มีสัดส่วนของการผลิตและส่งออกอยู่ที่ 60-40 ซึ่งจะเป็นการจำหน่ายภายในประเทศ 60% และเป็นการส่งออกไปยังประเทศที่เป็นรถยนต์พวงมาลัยขวา 40% โดยมี All New Haval H6 Hybrid SUV นะครับ ซึ่งจะเป็นรถรุ่นแรกจากสายการผลิต ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการ EEC และโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ